เอาเฮ็ดเบิ่งกันน่ะ มันสิเป็นตาจอยบ่
เฮ้ย คือว่าเป็นละไอ้
เฮ็ดเสี่ยวเฮ็ด
ตั้งหน่อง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 
ก็เป็นยังสั่นเสี่ยว มันบ่ดีเนาะเนี่ย
เจ้า บ่จอยอีนี่ไปเฮ็ดเบิ่งดู
โอ้ข่อย
มึงมาลูกเซล
ข่อยเฮงบ่เคยเฮ็ด
ไปเฮ็ดลองเบิ่งกันน่ะ
โอ้ย
ตายแล้วบ่ะ
มึงสู้ได้มาแต่ไสล้อรถนี่
ห่วย สร้างเอาแล้วนะ มาจากจ้อย
พี่มายืนอยู่พี่เฮ็ดให้กูเบิ่งคักๆเบิ่งกันน่ะ เอาดูรถหน้าท้องเบิ่งดูหนึ่งสอง
เฮ้ย
มันคือสร้างตกมันแท้บัด
อ้า มันคือบ่ไปเสี่ยว
หืม
จับ
มึงซื้ออยู่ไสมันคือบ่ดีแท้
ปลอมของปลอมกว่า
มึงจะไปโทษอีหยังโทษศูนย์ไปหยังมันบ่มีหม่อง
บัดเขา บัดเขาเฮ็ดก็หมุนหลุนๆอยู่
ทาง
เมียน
มันบ่มีหม่องก่อเนาะมันก็เป็นอุดรูดมันก็ไหลลงตัว
กันน่ะ มันบ่ดีดอกอ้ายเฮ็ดดูเฮ็ดลองเบิ่งดูเจ้า
ไป เจ้าเห็นก็ดู เจ้ามีหมองเกาะฮะเนี่ย
เจ้ามา
โอ้ย ตายแล้ว
โอ้ย